อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد ขอความสันติสุขความรักความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ พี่น้องผู้มาร่วม ละหมาดยุมอะห์ทุกท่านครับ เราทั้งหลายพึงดำรงอยู่บนความยำเกรง ความตักวา บนความสำรวมตน ต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง เราต้องยึดมั่น ใน กรอบของนั่นอิสลามอย่างเหนียวแน่น และทุกคนต้องหลีกเลี่ยง เรื่องราวที่เป็นมัสยิด สิ่งที่ ผิดต่อหลักการของศาสนา เพื่อไม่ให้ตัวของเรานั้น เข้าไปในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้าม เพราะแน่นอนเหลือเกินว่าเท้าของเรานั้นไม่อาจที่จะยืนอยู่บนกองไฟในวันอาคิเราะห์ได้ พี่น้องผู้ร่วมละหมาดยุมอะห์ทุกท่านครับ อิสลามคือวิถีแห่งการดำเนินชีวิตของพวกเรา เรายึดอัลกุรอานเป็นธรรมนูญในการดำเนินชีวิต เรายึด ซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแบบอย่าง พี่น้องครับวันนี้ เราต้อง มาสำรวจตัวของพวกเราว่าที่ เรา มักจะพูดอยู่เสมอว่า เรานั้นเป็น กลุ่มที่ รักษาซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราต้องมาตรวจสอบว่าสิ่งที่เราทำแต่ละวันเนี่ย เราทำซุนนะห์ครบสมบูรณ์หรือยัง หรือเราเลือกแค่ซุนนะห์บางข้อ และเราก็ไปว่าคนอื่นว่าคนนี้ไม่ทำตามซุนนะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ จริยวัตรของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในแต่ละวันเนี่ย ถ้าเรานำมาปฏิบัติเราศึกษาแล้วเนี่ยและปฏิบัติอย่างจริงจังแล้วเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ยเราจะได้อยู่กับซุนนะห์ของท่านนบีอย่างจริงจัง พี่น้องครับตั้งแต่เราตื่นนอน จนเราทั้งเข้านอนเนี่ย เราเคย สำรวจตัวเองไหมว่า เราทำซุนนะห์ไปกี่ข้อ หรือทำแค่ข้อเดียวแล้วเราก็พูดว่าเราซุนนะห์แล้ว พี่น้องครับ ซุนนะห์ที่สำคัญที่สุด ประการแรกๆก็คือ ซุนนะห์ในเรื่องของการละหมาด ในอัลกุรอาน บอกเรื่องการละหมาด อัลลอฮ์ใช้ให้เราละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลา แต่ไม่ได้อธิบายว่า ท่าทางในการละหมาดมีอะไรนบีมุฮัมมัดมาบอกมาสอนกับเรา ซอลลูกามารอยมูนีอุซอลลี พวกท่าน จงละหมาดเหมือนอย่างที่เห็นท่านนบีละหมาดเห็นฉันละหมาดนบีบอก วันนี้เราเคย สังเกตตัวเราไหมว่าไอ้ที่เราตักบีรตุนอิหรอมจนเราให้สลามเนี่ย ท่าทางของเราอิริยาบถของเราเนี่ย ตรงนบีแล้วหรือยัง ตั้งแต่การจัดซอฟ การตักบีรการกอดอกการรุกัวการสุญูดดุอาในละหมาดเนี่ยตรงนบีหรือเปล่า นะครับอยากจะย้ำกับพี่น้องนะครับว่าวันนี้ซุนนะห์เราไม่ต้องมีแค่บางเรื่องแต่เราต้องนำซุนนะห์ของท่านนบีและหลายเรื่องที่นบีทำเป็นแบบอย่างไว้มาศึกษาและมาปฏิบัติให้ได้อย่างจริงจัง ซุนนะห์ในละหมาดท่าทางไปแล้วแล้วละหมาดซุนนะห์ต่างๆในแต่ละวันเนี่ย เราละหมาดกันครบไหม ละหมาด ละหมาดตะฮัจญุด เรามีโอกาสได้ละหมาดกันบ้างไหม ซึ่งเป็นเวลาที่พวกเรากำลังหลับไหลกันอย่างมีความสุขนะแต่นบีได้ตื่นขึ้นมาละหมาดเป็นแบบให้ดู เราทำกันบ้างหรือเปล่า ละหมาดซุนนะห์วันหนึ่งกับคืนหนึ่งก่อนฟัจดูและหลังฟัจดูเนี่ยสิบสองรอกะอัตก่อนซุบฮีสองรอกะอัตก่อนดูรีสี่รอกะอัตหลังดูรีอีกสองรอกะอัต หลังมักริบอีกสองหลังอิชาอีกสองวันหนึ่งกับคืนหนึ่งสิบสองรอกะอัตเนี่ย เราทำครบหรือยัง วันนี้ทำพรุ่งนี้ทำหรือวันอื่นหรือวันอีกวันไม่ทำ เราต้องมาตรวจสอบนะครับว่านี่เป็นซุนนะห์ที่ท่านนบีได้ทำไว้และนบีก็บอกว่าใครก็ตามที่ละหมาดซุนนะห์วันหนึ่งกับคืนหนึ่งสิบสองรอกะอัตเนี่ยอัลลอฮ์จะสร้างบ้านกับเขาในสวนสวรรค์ นี่เป็นสิ่งที่ ต้องทำนะครับ ในเมื่อเราบอกว่าเราเป็นซุนนะห์เรารักซุนนะห์นะครับเราต้องนำซุนนะห์ของท่านนบีมาใช้ให้ได้ เรื่องของการกินการดื่มของเรา นะนบี กินแบบไหนเราไปศึกษาหรือยังนบีดื่มแบบไหนเราไปศึกษาหรือยังนะครับเราต้องมา ทบทวนตัวของพวกเรานะนบีเนี่ยกินแบบไหนนบีใช้มือใช้นิ้วสามนิ้วในการรับประทานอาหาร แล้วก็เลียนิ้วเมื่อท่านทานเสร็จ นี่เป็นสุนนะห์ ข้อหนึ่งที่ท่านนบีได้ทำไว้แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเรานี่จะใช้ช้อนกินกันเป็นส่วนใหญ่ ใช้ช้อนเป็นอุปกรณ์ในการช่วยส่วนใหญ่นะครับ จะมีสักกี่คนที่ยังหันกลับมาใช้ นิ้วมือที่ท่านนบีทำเป็นแบบอย่างไว้ ในการรับประทานอาหาร การดื่มของเราก็เช่นกันนะครับนบีจะดื่มน้ำสามอึกแล้วก็หายใจอยู่ข้างนอกเพื่อไม่ให้โรคภัยต่างๆโรคเนี่ย มันเข้าไปใน น้ำดื่มของเรา ฉะนั้นนะครับอยากจะ ฝากกับเรานะครับในเรื่องของซุนนะห์ในแต่ละวันเนี่ยการเดินของท่านนบีเดินแบบไหนนบีจะลดสายตาต่ำเวลาเดินเพื่อไม่ให้เห็นสิ่งที่ มันเป็นมัสยิดนะแต่เราวันนี้บางทีเดินเจอใครมองกันบางทีก็นินทากันแล้ว บางทีก็ว่ากันแล้วว่าไอ้คนนั้นไอ้คนนั้นอย่างนี้ไอ้คนนั้นอย่างโน้น นะครับพี่น้องวันนี้เราต้องกลับมายึดซุนนะห์ของท่านนบีเนี่ยพยายามยึดซุนนะห์ให้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนบีนอนแบบไหนนบีใส่เสื้อผ้าแบบไหนนบีกินอย่างไรนบีดื่มอย่างไรนบีใช้ชีวิตกับเพื่อนบ้านของเราอย่างไร วันนี้เราต้องกลับมาตรวจสอบนะในฐานะเราเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเราจะเป็นผู้นำครอบครัวเราเป็นสุภาพบุรุษนะเราเป็นสามีเราเป็นพ่อคนเนี่ย เราต้องหันมาตรวจสอบคนในครอบครัวของเราว่า วันนี้คนในครอบครัวของเราเนี่ย ซุนนะห์ได้ขนาดไหน ปฏิบัติตามจริยวัตรของท่านนบีได้แบบได้มากขนาดไหนนะครับเราเคยดู ลูกหลานของเราไหมคนในบ้านเราไหมว่าก่อนออกไปข้างนอกเนี่ยสวมฮิญาบถูกต้องหรือเปล่าแต่งกายปิดเอาเราะห์หรือเปล่า นะครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะในสมัยนี้เราจะเห็นได้เลยว่าการแต่งกายของมุสลิมเราเนี่ยโดยเฉพาะมุสลิมะเนี่ย บางที คุมฮิญาบจริงครับแต่ก็รัดรูป นะครับนะบางทีพ่อแม่ก็บอกไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็โตเอง แต่อย่าลืมนะครับว่าสิ่งเหล่านี้คนที่เป็นพ่อแม่เนี่ย ลูกทำอะไรผิดเนี่ยมันก็ติดตัวเราไปด้วย นะครับ พี่น้องผู้ร่วมละหมาดยุมอาทุกท่านครับ อยากจะฝากกับพวกเรานะครับเราต้องกลับมาทบทวนตัวของพวกเราว่า ตั้งแต่เราตื่นนอน จนเราเข้านอนเนี่ยเราทำซุนนะห์ไปได้กี่ข้อ เราพูดดีกับเพื่อนบ้านเราขนาดไหนเราพูดดีกับพี่น้องมุสลิมเราขนาดไหนวันนี้ ในครอบครัวเรามีการนินทาไปหาใครหรือเปล่ามีการว่าใครหรือเปล่าเราต้องกลับมาทบทวนย้ำเตือนกันเพราะศาสนาว่าอัดดีนุนนะซีฮะห์ ศาสนาคือการตักเตือนซึ่งกันและกัน นะคำพูดที่ดีก็เป็นซอรอกอฮ์อัลกะลิมะตุฟิสซอรอกอฮ์ดังที่ท่านนบีได้บอกไว้นะครับฉะนั้นเราเจอใครมารยาทอิสลามมีมากมายนะครับเราต้องกลับมา ปฏิบัติมาฟื้นฟูซุนนะห์ของท่านนบีให้ได้ทุกๆข้อนะครับเราต้อง ดำเนินด้วยอัลกุรอานและซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราอย่ามีแค่คำพูดว่าเราเป็นซุนนะห์แต่เราไม่ซุนนะห์ในการกระทำของเรา นะครับอยากจะฝากกับพี่น้องในคุตบะห์ ที่ไม่อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับแต่เป็นคิดว่าน่าจะเป็นข้อเตือนใจให้กับเราในยุมอะห์วันนี้นะครับเพื่อให้เรานั้นได้กลับไปทบทวนทั้งตัวผมเองและพี่น้องที่มา ร่วมละหมาดยุมอะห์ทุกท่านว่าวันนี้เราต้องทบทวนเพราะว่าทุกๆวินาทีของเราเนี่ย กำลังวิ่งเข้าหาความตายนะครับไม่มีใครที่จะหนีพ้นความตายได้ เมื่ออายันเรามาถึงเนี่ยเราต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ อยู่ให้เป็น แล้วก็ตายให้เป็นอยู่ให้เป็นก็คือใช้ชีวิตบนดุนยาเนี่ยอย่างปลอดภัยใช้ชีวิตในดุนยาแล้ว ตายอย่างเป็นเนี่ยก็คือ ในวันอาคิเราะห์ในกุโบร์ของเราเนี่ยปลอดภัยไปด้วยพ้นจากการลงโทษจากอัลลอฮ์ในวันอาคิเราะห์ ร็อบบะนาตะกอบบันดุอาอินนะกันตัสซะมีอุนอาลีมร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนาร บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยอมิดดีนอียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีนอิฮดินัสซิรอฏัลมุสตะกีมซิรอฏัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยริลมัฆฎูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีนอามีน อินนัลฮัมดุลิลลาห์นะฮ์มะดุฮูวะนัสตะอีนุฮูวะนัสตัฆฟิรุฮ์ วะนะตูบุอิลัยฮิวะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินา วะมินซัยยิอาติอะอ์มาลินา มะยะฮดิลลาฮุฟะลามุฎิลละละฮ์วะมัยยุฎลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด อิตตะกุลลอฮ์อิตตะกุลลอฮ์อิตตะกุลลอฮ์ بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وأقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله.